คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับในช่วงที่ 2 ของรายการ Business View ครับทางสถานีโทรทัศน์ไทยจีน thetcctv นะครับยังอยู่กับ Lady Nail Art ครับผู้นำในวงการนะครับธุรกิจ แฟชั่นเล็บนะครับทั้ง
ค่ะ
paint เล็บตกแต่งเล็บต่างๆ เหล่านี้นะครับพี่รัฐครับถามหน่อยว่าเล็บเนี่ยนะฮะมันมีการทำในทั้งหมดมันกี่ประเภทยังไงบ้างครับ
หลักๆเลยก็จะเป็น paint นะคะ paint เพื่อดีไซน์ความงามแล้วก็มีติดจิวเวลรี่ต่างๆค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ส่วนการต่อเล็บหลักๆเลยก็จะมีต่อเล็บด้วยอะคริลิก
ครับ
แล้วก็ต่อเล็บด้วย UV เจลค่ะ
ครับก็4ประเภท นะหลักๆ4ประเภทนะฮะอย่างนี้ดีกว่ามีตัวอย่างเล็บอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวพี่รัฐลองอธิบายไปทีละอย่างทีละอย่างนะฮะอย่างที่เห็นอยู่นี่คืออะไรพี่รัฐฮะ
หลักๆค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้จะเป็นเทคนิคการ paint เล็บนะคะ paint เล็บแล้วก็ติดพวกจิวเวลรี่ต่างๆ
ครับ
พวกเม็ดคริสตัลเม็ดชวารอฟสกี้ต่างๆค่ะ
อ๋อ ครับ
เทรนด์นี้จะเป็นพวก เอเชียบ้านเรา
แล้วลวดลายนี่เอามาจากไหนฮะ
ดูตามแฟชั่นหนังสือแฟชั่นบ้าง create เองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตามที่
อืม ครับ ครับ
ลูกค้าต้องการด้วย
อ๋อ
Request มาค่ะ
เคยมีลูกค้าต้องการลวดลายอะไรที่แปลกๆบ้างไหมฮะ
ก็จะเป็นพวกตามเทศกาลต่างๆเช่นอย่างฮาโลวีนก็จะเป็นลายฮาโลวีน
อย่างเช่น อ๋อ
สงกรานต์ก็จะเป็นลายพวกน้ำพวกลายสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆค่ะ
ครับ นะซึ่งก็เป็นการ paint แล้วก็ติดจิวเวลรี่เล็กๆอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ให้ดู
อย่างนี้เวลาเอาไปใช้งานจริงมันจะไม่หลุด
สวยงาม ไม่หลุดไม่หลุด
อืม
ค่ะ
ทำไมไม่หลุดฮะ
เพราะว่ามีการติดกาวติด top coat ลงไปค่ะ
ครับ อ๋อติด
ค่ะ
top coat นี่คืออะไรครับ
top coat คือเคลือบ ตัวเคลือบน้ำยาเคลือบใช่
เคลือบตัวข้างหน้ามันอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่น
เพื่อให้แน่นเพื่อให้ลายอยู่ทนแล้วก็ไม่หลุดลอกค่ะ
อืมนะครับนี่ก็เป็นผลงานการ paint นะครับ
ใช่
แล้วถ้าเป็นลวดลายแบบการปั้นหรือว่านะยังไงเนี่ยฮะ
การปั้นก็จะเป็นอันนี้อันนี้ค่ะ
ครับ อันนี้นะฮะโชว์เลยครับพี่รัฐครับ
ได้ค่ะโชว์ได้เลยค่ะ
นะฮะ นี่ครับ
ตัวนี้ค่ะคุณติ
อ่า นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นงานพวก 3D ก็คืองาน paint สามมิตินะคะแล้วก็ติดจิวเวลรี่เยอะๆค่ะอันนี้พวกญี่ปุ่นพวกเกาหลีคนไทยก็ยังชอบอยู่
ครับ อืม ครับ ดูแล้วอลังการงานสร้างมาก
อลังการใช่
<laughs> อย่างเนี้ยลักษณะนี้นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นงาน 3D ค่ะงานสามมิติ
3D สามมิติ
ใช่แล้วก็พวกติดจิวเวลรี่อันนี้รวม mix กันไป
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือดูลักษณะนี่นะฮะคือถ้าใช้มือลูบๆดูจะมีความรู้สึก
เมนูนขึ้นใช่
เป็นนูนขึ้นมาเป็น ลายจะลอยขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ทำได้ยังไงครับ
ก็โดยการปั้นปั้นด้วยพู่กัน
ครับ ครับ
ปั้นกับพวกผงอะคริลิกสีต่างๆแล้วก็น้ำยาอะคริลิก
อ๋อฮะ
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลายน้ำ
ครับ
คือหยดยาทาเล็บลงไปในน้ำค่ะแล้วก็เป็นลวดลายต่าง
ครับ อืมนะฮะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะมีลายไหนที่คนเขานิยมใช้ ให้
ๆก็จะเป็นลาย paint ประกอบกับพวกติดเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเยอะบ้าง ครับ
ใช่
นะอ๋อนี่เป็นลาย
ค่ะ
paint นะฮะแล้วก็ติดเพชรประกอบกัน
ใช่ ค่ะ ทั้งหมดนี้ถ้ามาเรียนเราสอนหมด
ทำเป็นหมดเลย
ทำได้ทำเป็นหมดเลย
อ๋อ
ใช่
ฮะ เห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยนะฮะแต่ละนิ้วแต่ละเล็บเนี่ยบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อย่างเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือห้าห้าห้านิ้วนะฮะก็คือห้าเล็บนะครับอย่างนี่อาจจะเป็นดอกนี่เป็นดอกนี่เป็นคริสตัลอ๋อ
ห้าค่ะห้าใช่ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นติดเพชรบ้างคริสตัลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นศิลปะ
ใช่เป็น art ชนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มันมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ เห็นคนส่วนใหญ่ก็นิยมทำนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เรียก French nail ค่ะอะคริลิกเป็นปลายขาว
French nail ครับ
สามารถทำได้ทั้งอะคริลิกแล้วก็เจล
อืม
ค่ะแต่ถ้าทางยุโรปเขาจะนิยมเจลมากกว่า
ครับ
ค่ะ
แต่เพราะอะไรฮะ
เจลก็จะไม่มีกลิ่นจะใสกว่าแล้วก็จะแบบ ยืดหยุ่นมากกว่าอะคริลิกอะค่ะ
อืม
เวลาต่อบนเล็บก็จะดูธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
จริงๆเรื่องการต่อเล็บลักษณะนี้นะฮะนอกเหนือจากความสวยงามแล้วมีเป็นประโยชน์ของการใช้งานด้วย
เป็นประโยชน์ก็คือทำให้เล็บแข็งแรงบางคนเล็บอ่อนแอนะคะเล็บบางก็สามารถต่อเล็บเพื่อเคลือบลงไปให้เล็บแข็งแรงได้
อาๆๆ ครับ
ใช่แล้วก็ดูแบบเล็บมีสุขภาพหรือบางคนอย่างเช่นฝรั่งนะคะจะเล็บกัดเล็บ
ครับ ใครกัดฮะ
เล็บ ฝรั่งอะค่ะ
<laughs> กัดเล็บตัวเอง
<laughs> เล็บจะกุดใช่
ใช่ๆมันจะไม่ค่อยสวยนะฮะ
อ่า อ่าใช่ค่ะเขาก็จะต่อสามารถต่อออกไปได้
อ๋อมัน เออ
ก็จะดูดี
มันเป็นการแก้ไขปัญหาของเขานะ
ใช่
ถ้าเผื่อว่าจะเข้าพิธีแต่งงานอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นเป็นการ เป็นการสร้างบุคลิกภาพให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
เออ นะครับดีมากดีมากจริงๆทุกวันนี้เราก็จะเห็นนิตยสารนะครับเกี่ยวกับเล็บนี่เยอะมากเลยในบ้านเรา
ค่ะ ในบ้านเราก็เยอะเยอะค่ะเริ่มมีเยอะแล้ว
ใช่ไหมฮะ อืมแสดงว่าวงการแฟชั่นนี่ให้ความสำคัญเรื่องเล็บนี่เป็นอย่างมาก
ใช่
นะครับนะฮะเพราะจริงๆแล้วใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะการทำเล็บต่างๆมันก็อยู่ในร้าน เสริมสวย
ร้านเสริมสวย
ร้านซาลอน
ใช่
ใช่ไหมครับตอนนี้คือมีการแยกออกมาต่างหาก
ปัจจุบันก็แยกเป็น nail salon
ฮะ
nail salon ออกมาเป็นสัดส่วน ปัจจุบันเริ่มมี nail salon สำหรับผู้ชายเพิ่มขึ้นผู้ชายก็จะเริ่มทำ
ครับ
ตกแต่งเล็บ pedicure manicure ตัดหนังบางคนก็มีการทำให้หน้าเล็บเงาขึ้นเคลือบเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มตลาดเริ่มกว้างออกไปทางผู้ชายแล้ว
ครับ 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 อืมคือตอนนี้คือทุกคนละ
ค่ะ ทุกคนแล้วค่ะ
คือตลาดโตขึ้นเนี่ยโอกาสทางธุรกิจก็มากขึ้น
ใช่
อืมมีเล็บแฟนซี สวยงามมากเลย <laughs> ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเออนี่ลงมา อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นะช่วยกันนะครับนี่ อันนี้เป็น ชิ้นงานที่เป็นลักษณะไหนยังไงครับพี่รัฐครับ
อันนี้จะเป็นชิ้นงานแนวออกพวกประกวดหรือว่าทำโชว์ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ฮะ ครับ
ค่ะก็จะเป็นมีอันนี้เป็นงานสามมิติแล้วก็สี่มิติรวมกัน
โอ้โห
ค่ะ
สามมิตินี่คือ
สามมิติก็คือปั้นบนนี้ส่วนสี่มิติก็ปั้นข้างนอกแล้วเอามาแปะบนเล็บ
ครับ
ค่ะเขาเรียก 4D
4D ไปแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะอ๋อแต่ว่าส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นงานประกวด
ใช่ค่ะ ตัวนี้ อันนี้ค่ะส่วนมากก็จะทำพวกงานประกวดงาน
งานแฟนซี
mix media งานแฟนซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าในถาดนี้นะฮะเล็บชิ้นไหนที่ทำยากที่สุดครับ
เออ
ครับ
ทำง่ายหมดนะคะหมายถึงพูดถึงคนอื่นใช่ไหมคะ
<laughs> คือถ้าทำเป็นนี่มันก็ทำง่ายไงใช่ไหมฮะถ้าเป็นลักษณะขั้นตอน
ใช่ใช่ ถ้ายากสำหรับบุคคลทั่วไปน่าจะเป็นเซตข้างบน
อ่าครับ ครับ
เซตข้างบนอันนี้ใช้เวลาทำเกือบเดือนนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
เพราะอะไรมันถึงยากครับ
ก็มีงานใส่รายละเอียดลงไปเยอะเป็นงานประกวดค่ะ
อื
ค่ะ
มอย่างที่พี่รัฐบอกว่าเป็นงาน 4D
ใช่
งาน 4D เนี่ยมันมีหลากหลายมิติอะนะฮะ
อันนี้ค่ะ ช่วยกันทำโดยไม่ได้ทำคนเดียว
อ๋อนะฮะแล้วเป็นไงฮะผลการประกวดนี่
เออยังไม่ได้รางวัล
ยังนะฮะนะครับยังต้องพัฒนาต่อเนื่องต่อไป
ใช่ใช่แต่ว่าก็เราส่งงานประกวดเพื่อหนึ่งหาประสบการณ์
นะครับ นะฮะ ใช่ครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นธีมดอกไม้
โอ
ค่ะก็จะมีดอกไม้มีผีเสื้ออันนี้ตัวหนอน
้ ครับ ครับแล้วก็
ใส่รายละเอียดใส่ detail ลงไป
ใช่ฮะลวดลายสวยงาม อยากให้พี่รัฐช่วยแนะนำนะครับเห็นบอกว่าการต่อเล็บด้วยอะคริลิกใช่ไหมฮะที่เห็นข้างหลังนี่เป็นผงอะคริลิก
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์บางส่วน
ครับ ครับ
ค่ะก็จะเป็นน้ำยาอะคริลิกนะคะ
ครับ
แบรนด์ Harmony ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ที่นิยมทั่วโลกค่ะ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นผงปั้น 3D
ครับ
ค่ะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นผงต่อเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อืมคือลักษณะของเขาจะเป็นยังไงฮะผลิตภัณฑ์เป็นยังไงฮะเป็นผงผง
เป็นผง
ครับ
ส่วนน้ำยาก็จะเป็นน้ำ
ครับสีอะไรฮะตัวผง
ค่ะ มีสีใส
ครับ
สีชมพูอ่อนสีธรรมชาติแล้วก็สีขาว
ครับ
ค่ะเป็นผงมาตรฐาน
แล้ววิธีการนำมาใช้งานแล้วต้องทำไงบ้าง
โดยการภูกันจุ่มน้ำยาก่อนแล้วก็แปะไปที่ผง
ครับ อืม
แล้วก็นำมันก็จะเป็นเกิดลูกบอลเป็นเหลวๆขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มาต่อบนเล็บ
อืมท่านใดอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับเรื่องในวงการการต่อเล็บหรือว่าธุรกิจเล็บนะฮะก็ลองนึกถึงเขาเรียกว่าอะไรดีฮะเรซินใช่ไหม
ค่ะ
ใกล้เคียง
อืประมาณ
ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าที่ใช้เนี่ยเป็นอะคริลิก
นั้น อะคริลิกค่ะ
นะครับคุณสมบัติเป็นยังไงฮะอะคริลิก
คุณสมบัติจะแห้งเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาต่อเล็บต้องใช้ฝีมือต้องฝึกฝนเทคนิคค่ะแล้วก็แข็งแรง
ครับ
จะแข็ง
อืม
จะแข็งแล้วก็ ก็สวยงามใส่ดีไซน์ใส่ลงไปได้
ครับ
ค่ะเป็นที่นิยมเหมือนกันในบ้านเรา
อะคริลิกนะฮะอีกตัวหนึ่งที่มาแรงนะครับล่าสุดตอนนี้ก็คือเจล
อะคริลิก เป็นเจล การต่อเล็บด้วยเจล
การต่อเล็บด้วยเจลนะครับเจลรูปแบบเป็นยังไงครับการทำงานของมัน
ค่ะ เจลจะเป็นของเหลวใสๆค่ะ
ฮะ
จะไม่ต้องมีน้ำยาเขาจะเป็นเซตมาในตัวของเขาอยู่แล้ว
คือมันรูปแบบเจลเลย
เป็นเจล
แล้วมาใช้งานยังไงฮะ
ก็ต่อบนเล็บ
อืม
บนกระดาษฟอร์มแต่ต้องใช้เครื่องอบ
ครับ อ๋อ
ค่ะ เมื่อก่อนจะมีเครื่องอบเป็น UV
ครับ
ปัจจุบันเริ่มมี LED
ครับ
ซึ่งอบเป็นวินาที
อ๋อ
ก็เริ่มทันสมัยขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะนอกเหนือจาก Lady Nail Art นะครับจะมีเรื่องของเล็บแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็สอนในการทำคิ้ว
อืมก็เราเล็งเห็นว่าในการทำเล็บมีสิ่งใดที่สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มเงินให้ร้านเราได้
ครับ
ก็ไปที่คิ้วสามมิติ ใช่ เพราะว่ามันสามารถอยู่ในโซน beauty ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ฮะคือเปิดร้านเล็บด้วย ในขณะเดียวกันนะครับอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการทำคิ้วสามมิ่
ใช
ติ
แยกโซนเป็นห้องเป็นสัดส่วนไป
อืมนะครับคิ้วสามมิติอธิบายคร่าวๆตัวนี้ก่อนที่จะเจาะลึกกันนะครับมันเป็นยังไงฮะ
คิ้วสามมิติคือการสักเลียนแบบขนคิ้วจริง ให้ดูเหมือนคิ้วจริงมากที่สุด
ครับ
ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด
แต่ก็คือรอยสักนั่นแหละ
ก็เป็นการสัก
ก็แค่ว่าเป็นการสักเป็นรูปขนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ มีการใส่ดีไซน์เข้าไปว่าเส้นคิ้วคนนี้จะต้องไปทางไหน
อะฮะ
จะได้ดูสวยงามเป็นธรรมชาติเหมือนจริงมากที่สุด
ครับ อืมปัจจุบันนี้คนนิยมมากน้อยแค่ไหนครับ
นิยมมาก
ครับ
เฉลี่ยอย่างลูกค้าแต่ละร้านเนี่ยวันหนึ่งประมาณ2คน อันนี้น้อยนะคะน้อยสุดหรือ1คนอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับครับน่าสนใจทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะมาเจาะลึกนะฮะของ Lady Eyebrow
Eyebrows
นะครับซึ่งก็ถือว่านะครับเป็นธุรกิจนะฮะที่อยู่ในแวดวงของแฟชั่นนะครับใกล้เคียงกันถ้าเผื่อว่านะครับมาเรียนทำเล็บนะฮะหรือว่าเรียนเรื่องของการ paint เล็บการต่อเล็บนะครับที่ Lady Nail Art เนี่ยนะฮะก็สามารถควบคู่กันได้นะครับกับ Lady Eyebrow ช่วงหน้าติดตามกันครับ อย่าง
อันนี้จะเป็นหลักสูตรลายเส้นคิ้ว
ครับ
เวลาสอนก็จะตามบทเพลง นักเรียนจะได้จำลายคิ้วได้ง่าย
ตามบทเพลงยังไงฮะ
อันนี้เป็นหลักสูตรของก็จะร้องเพลงอะไรเด็กผูกแกะปีนขึ้นเขา อันนี้เป็นหลักสูตรของอาจารย์ทางสิงคโปร์ค่ะ
อ๋อเขาสอนกันอย่างงี้ใช่ไหม
สอนตามเพลงเพื่อเราจะได้จำลายเส้นคิ้วได้ง่าย
อะไรนะเด็กปลูกผัก
เด็กผูกแกะ
ครับ
ปีนขึ้นเขา แล้วก็มีปลา มีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย